สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับสื่อดังชาวอิตาลี เผยว่าหน้าที่การงานของโอเลกุนนาร์โซลชายังปลอดภัย แม้ผลงานช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานช่วงหลังไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ตั้งแต่บุกไปพ่ายยังบอยในศึกแชมเปี้ยนลีกครับ ลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซลชาต้องแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมในศึกคาราบาวคัพและพ่ายแอสตันวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกแถมล่าสุดยังทำได้เพียงเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ทำให้มีกระแสปลดกุนซือชาวนอร์เวย์กลับมาอีกครั้ง โรมาโน่เผยในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากการสอบถามแหล่งข่าวในสโมสร ถึงสถานการณ์ตอนนี้ของโซลชา ปรากฏว่าเรื่องต่างๆยังคงดำเนินไปด้วยดี และทางบอร์ดบริหารหนุนกุนซือรายนี้อย่างเต็มที่เหมือนดังเดิม รายงานเผยต่อไปว่าบอร์ดบริหารมีความมุ่งมั่นในการให้เวลาโซลชาทำงาน ในตอนนี้ทุกๆฝ่ายอยากให้ทีมช่วยแข้งใหม่อย่างคริสเตียโน่โรนัลโด ราฟาเอล วาราน และเจดอน ซานโช ปรับตัวให้เข้ากับทีมและฟุตบอลอังกฤษเต็มรูปแบบ นอกจากนั้นโรมาโน่เผยว่าข่าวที่ผีแดงได้ติดต่อไปยังกุนซือคนอื่นๆ เพื่อหวังมาแทนโซลชานั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด โรมาโน่กล่าวครับ แกรี่ เนวิล อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าการแสดงอารมณ์ไม่พอใจกับผลงานอันย่ำแย่ของสโมสร ของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับโอเลกุนนาร์ โซลชา สตาร์ทีมโปรตุเกสเป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกในเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะถูกส่งลงสนามมา แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ ซึ่งทางแกรี่ชี้ว่าอารมณ์ผิดหวังกับการแข่งของโรนัลโด้ส่งแรงกดดันไปถึงโซลชาอย่างมาก ผมดูเกมและเห็นเขาเดินออกจากสนาม ผมไม่สามารถพูดว่าผมชอบมัน คริสเตียโน่ โรนัลโด้หงุดหงิดที่ไม่ได้ลงเล่น ใช่ คริสเตียโน่ โรนัลโด้หงุดหงิดเมื่อเขายิงไม่ได้ ใช่ คริสเตียโน่หงุดหงิดแทบบ้าเมื่อคืน เมื่อทีมไม่ชนะ แน่นอน แกรี่กล่าวผ่านแกรี่ เนวิล พอดแคสต์ เรารับรู้ถึงสิ่งนั้น เขาไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เขาเดินออกจากสนาม บ่นพึมพำกับตัวเอง ซึ่งทำให้มีคำถามลอยขึ้นมา เขาพูดอะไร เขาหงุดหงิดใคร มันย้อนกลับมาที่ผู้จัดการทีม คริสเตียโน่ โรนัลโด้ฉลาดพอที่รู้ว่าการที่เขาทำแบบนั้นจะสร้างแรงกดดันให้กับผู้จัดการทีม มากกว่าที่เขาเป็น มันเป็นแบบนั้น แต่ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ต้องจัดการในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า คริสเตียโน่ โรนัลโด้ไม่ได้ยิงประตูได้ตลอด และเขาอาจจะไม่ได้เล่นทุกเกม แต่ถ้าเขาเดินออกสนามแบบนั้น มันสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อโอเลกุนนาร์ โซลชา แกรี่ เนวิลกล่าวเอาไว้ สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ